สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ภรรยาไมเคิลพูพาร์ตโพสต์ถึงรัก สิบเก้า ปี ครั้งสุดท้ายที่คุยกันขอโทษกันและกัน เปิดโพสต์ภรรยาไมเคิลพูพาร์ต อดีตพระเอกผู้ล่วงลับ ซึ่งเสียชีวิตภายในบ้านพักด้วยวัย ห้าสิบ ปี หลังจากที่ตัดสินใจทำอัตวินิบาตกรรม สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวและเพื่อนๆเป็นอย่างมาก ซึ่งเมื่อช่วงสายของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ทางครอบครัวได้ไปรับร่างของไมเคิลไปประกอบพิธีทางศาสนา ที่วัดสาครศูนย์ประชาสรรค์กรุงเทพมหานคร โดยคุณแม่เอ็ม คุณแม่ของนักร้องนักแสดงหนุ่มบาสสุรเดช พินิวัฒน์ และภรรยาของไมเคิล ได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story ร่วมแสดงความเสียใจ ด้วยภาพและข้อความสุดซึ้ง ระบุว่า RIP นะคะพี่ เมื่อวานคุยกันไม่คิดเลยว่าพี่จะไม่อยู่ ไปสู่สุคติไปหาคุณพ่อนะคะพี่ อีกโพสต์หนึ่งได้บอกว่า เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายที่เราได้คุยกัน เราขอโทษซึ่งกันและกัน เราต่างก็รักกัน ฉันเข้าใจ ไปสู่สุคติ อย่างน้อยเราก็ได้นั่งข้างกัน และแบ่งปันความทุกข์ของเรา มามีความสุขกันใน ยี่สิบ ปีที่แล้ว อีกโพสต์หนึ่งได้บอกว่า สิบเก้า ปีที่ผ่านมา เราทำดีด้วยกันมามาก จะจำแต่สิ่งดีๆเท่านั้น RIP และอีกโพสต์ได้บอกว่า ความรักไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันเสมอไป ถ้ารักอยู่ที่ไหนก็รัก ขอบคุณที่รักกันและห่วงใยกันเสมอมา ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Entertain ที่นี่ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ